แต่ว่าช่วงนี้ติดตาม Virtual Reporter Power by AIS 5G กับคุณนิวณัชชาค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านและรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ไปอัปเดตสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่า แฟนๆติดตามกันมาแล้วก็คอยลุ้นกันตลอดว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับ ล่าสุดหลังจากเกิดเหตุนักท่องเที่ยวพลัดตกเรือยางล่องแก่งจังหวัดน่านนะครับท่ามกลางกระแสน้ำป่าที่เชี่ยวกรากสุดท้ายไร้ปาฏิหาริย์ท่านผู้ชมครับ พบร่างของนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวเนี่ยพัดไกลจากจุดเกิดเหตุถึง 12 กิโลเมตร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาครับผู้ประกอบการล่องแก่งในพื้นที่ได้แจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวพลัดตกเรือยางครับบริเวณท้องที่บ้านผาสุกหมู่ที่ 3 ตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ช่วงระหว่างรอยต่อของเทศบาลตำบลบ่อเกลือใต้อบต.ภูฟ้าต่อมาเนี่ยทราบชื่อว่าคือนายสุภาสิทธิ์อายุ 26 ปี เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับเพื่อนของนายสุภาสิทธิ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านสปัน แล้วก็มาล่องแก่งน้ำว้า แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยเรือยางเกิดไปชนเข้ากับก้อนหิน จนนายสุภาสิทธิ์เนี่ยพลัดตกลงไปครับเจ้าหน้าที่ทั้งทีมกู้ภัยทีมอุทยาน แล้วก็ปภ.ระดมสรรพกำลังค้นหาตามจุดต่างๆ ตลอดเส้นทางลำน้ำว้าทั้งวันทั้งคืนเลยครับแต่ว่าด้วยเนื่องจากสภาพน้ำที่เชี่ยวกราก และระดับน้ำที่มันสูงขึ้นทำให้การค้นหาเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากเหลือเกิน แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยไปพบเพียงเสื้อชูชีพ แล้วก็หมวกกันน็อกครับคาดการณ์กันว่าน่าจะหลุดจากการที่ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดไปครับกระทั่งเช้าวันนี้ฮะประมาณ 7:45 น.เจ้าหน้าที่ได้พบร่างของผู้สูญหายแล้วนะครับที่บริเวณลำน้ำว้าบ้านห้วยล้อมหมู่ที่ 5 ตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือห่างจากจุดเกิดเหตุถึง 12 กิโลครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์เวรโรงพยาบาลบ่อเกลือเข้าไปร่วมกันชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุก่อนนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลเพื่อพิสูจน์หาสาเหตุของการตายต่อไปแล้วก็จะมอบให้กับญาตินำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับขณะที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านเขาระบุว่าบริเวณจุดนักท่องเที่ยวสูญหายเนี่ยเป็นเกาะแก่งที่มีหินผาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับประกอบกับกระแสน้ำมีการไหลเชี่ยวรุนแรงเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักบริเวณต้นน้ำและเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาสมทบด้วยกระแสน้ำได้ซัดเข้ากับเรือยางที่กำลังล่องแก่งอยู่จนเกิดอุบัติเหตุนะฮะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไหลตกลงไปตามกระแสน้ำขณะนี้เนี่ยทางอุทยานครับได้ประกาศปิดการท่องเที่ยวกิจกรรมล่องแก่งจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติและหลังจากนี้จะต้องมีการเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน Virtual Reporter Powered by AIS 5G ที่นำมาฝากกันครับ